บรรยากาศในการเรียนนะคะก็มีความสนุกสนานเป็นกันเองมากทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนเนาะมีการ sharing ในคลาสแล้วก็มีการทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ
เนื้อหาสาระตรงประเด็นแล้วก็เป็น two way communication ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่ได้ร่วมสัมมนาครั้งนี้จะสามารถนำไปใช้ได้จริง
ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือให้เกิดประโยชน์ต่อตัวของเราเอง แล้วก็ต่อเพื่อนพนักงานในองค์กรด้วยนะครับ
บรรยากาศในการเรียนนะคะก็มีความสนุกสนานเป็นกันเองมากทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนเนาะมีการ sharing ในคลาสแล้วก็มีการทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะความคาดหวังจริงคืออยากรู้ให้มันสุดไปเลยว่าแบบเอ๊ะมันมีจุดที่เราเรียนรู้เองแล้วเรายังไม่รู้ไหมและหลักการที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือเราขาดตกบกพร่องอะไรบ้างที่มันอาจจะเป็น fundamental หรือว่าอาจจะเป็น knowledge ที่ค่อนข้างลึกที่เราอาจจะยังไม่ทราบคอร์สนี้จริงๆก็เลยตั้งใจจะมาเรียนเพื่อที่จะให้รู้กว้างมากขึ้นแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ
DiSC Certification ครั้งนี้นะครับก็มีความยินดีที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็แบ่งปันองค์ความรู้รวมถึงแลกเปลี่ยนมุมมองต่อเครื่องมือตัวนี้ให้กันและกันด้วยครับ ก่อนที่จะมาเรียนตรงนี้นะครับ ก็คาดหวังว่าเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเครื่องมือ DiSC มากขึ้นนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าเราจะนำไปต่อยอดให้กับการพัฒนาองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ training ให้กับพนักงานของเรา แล้วก็ทำ Talent Development ด้วยครับ
เรื่องของผู้ร่วมสัมมนาเองแล้วก็เนื้อหาสาระค่อนข้างตรงประเด็นแล้วก็เป็น two way communication ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่ได้ร่วมสัมมนาครั้งนี้จะสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็ในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยครับความคาดหวังคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองในสิ่งที่ทางหลักสูตรหรือวิทยากรต้องการให้เป็นไปในมืออาชีพ ซึ่งเชื่อว่าของเดิมที่เป็นในเรื่องของตัว technical talent เนี่ยเราดีอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของ people skill เองเนี่ยเราต้องมีการปรับเพิ่ม สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงคือทุกคนมีทุก type แต่ว่าเราจะมีความพยายามในการที่จะเพิ่มเพิ่มจากความไม่ถนัดให้เป็นถนัดมากขึ้นได้ยังไง
สำหรับใครนะคะที่สนใจคอร์สเรียนนี้แองจี้คิดว่าคอร์สนี้ตอบโจทย์ค่ะ มากกว่านั้นก็คือการที่เราจะได้ facilitation skill เพิ่มเติมขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะทำให้เราคมคายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้ที่มีความสนใจในเครื่องมือของ DiSC นะครับ ให้มาลองเรียนรู้ในโปรแกรมนี้ด้วยกันนะครับ เราจะสามารถเปิดมุมมองของเราให้กว้างมากขึ้นนะครับ ว่าเครื่องมือตัวนี้มีประโยชน์ต่อองค์กร แล้วก็ตัวตนของเราเพิ่มขึ้นด้วยครับผม
DiSC มันคือง่ายในเรื่องของความเข้าใจ แต่มันไม่ง่ายในเรื่องของการนำไปใช้งั้นการนำมาซึ่งการเข้ามาสู่ การสัมมนาเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณว่าคำว่าง่ายสองคำเนี่ยมันเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ ลองดูครับ